มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พนักงานกว่า 600 ชีวิตรวมตัวหลังถูกนายจ้างแจ้งปิดงาน เป็นเรื่องราวที่น่าเห็นใจมากๆสำหรับพนักงานกว่า 600 ชีวิตต้องมาตกงานกระทันหัน เพจข่าวสารชลบุรีได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความว่าเป็นกำลังใจให้กลุ่มพี่น้องแรงงาน 600 กว่าชีวิต #ชุมนุมเรียกร้อง หลังถูกนายจ้างแจ้งปิดงาน ยังไม่ได้รับค่าจ้าง ยังหาข้อยุติกันไม่ได้ จึงออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม จากนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี ไปยังศาลากลางจังหวัดชลบุรี 24 มกราคม 2566 เป็นกำลังใจให้สองฝ่ายหาข้อยุติร่วมกันได้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ